สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี True Money Wallet นะครับ150 บาทนะครับกดเติมเงินตรงนี้นะครับผมใส่เบอร์ Wallet นะครับก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับผมได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของการเติมเงิน 150 บาทนะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการแจ้งเตือนนะครับมียอดเงินเข้ามานะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับ150 บาทที่เราได้ทำการเติมไปเมื่อกี้ได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ150 บาทที่ผมได้ทำการเติมเงินให้ดูต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำเงินฟรีนะครับผมทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์อันนี้ผมเปิดในส่วนของมือถือให้ดูนะครับในส่วนของ Android นะครับไม่ต้องติดตั้งดาวน์โหลดแอปนะทุกคนใครสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันได้เลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินนะครับเราจะทำเงินผ่านตัว Google นะครับก็คือเว็บไซต์นี้มีชื่อว่านะครับ bucksify.com นะครับที่ผมได้ลงคลิปรีวิวการถอนเงินไปครั้งก่อนนะครับในส่วนของการสมัครนะครับทุกคนสามารถค้นหาชื่อนะครับตรงลูกศรตรงนี้ได้นะ bucksify.com ใน Google นะพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยหรือจะทำการกดสมัครตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับผมจะแนบลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับผมแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอสอนการสมัครนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมว่ามันจะขึ้นแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของหน้าเว็บหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยการใช้งานเนี่ยแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้จะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคนที่สมัครมาแล้วเข้าใช้งานผ่าน Google นะครับการแปลภาษานะครับกดไปที่3จุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าแปลภาษาเห็นไหมถ้าของใครไม่ขึ้นเนี่ยให้เรากดไปที่การตั้งค่านะครับแล้วก็เข้าไปที่ภาษานะครับเปิดการแปลภาษานะจากนั้นนะครับผมถ้าเราอยากจะได้ตัวเว็บไซต์ Bucksify ลงในเครื่องของเราเนี่ยให้เราติดตั้งแอปตรงนี้ลงในหน้าจอของเราได้เลยนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อมาการใช้งานนะครับแล้วก็การทำเงินในส่วนของ True Money Wallet นะครับที่ผมได้เติมให้ดูเนาะเดี๋ยวผมจะสอนทุกเมนูในการใช้งานผ่านมือถือนะครับ3ขีดที่อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วกดเปิดออกมาได้นะมันก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมานะครับก็จะเป็นเมนูแผงควบคุมถอนเงินกระเป๋าเงินของฉันประวัติของฉันนะครับแล้วก็เป็นข้อเสนอของขวัญรายชั่วโมง Leaderboard การอ้างอิงและรับนะครับแล้วก็เป็น quest ประจำวันนะครับเราไปดูที่เมนูที่1ก็คือแผงควบคุมนะแผงควบคุมเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าหลักของตัวเว็บไซต์เลยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีโบนัสประจำวันให้เราดูว่าเราต้องทำกี่คะแนนถึงจะได้รับตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับแล้วก็เป็นโบนัสความภักดีนะครับเป็นเหมือนกับการล็อกอินเช็คอินนะครับเป็น quest ประจำวันนะครับ10รายการนะครับในการทำภารกิจเนาะแล้วก็จะมีรายได้นะครับที่เราได้รับจากการแนะนำเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นรูปคนตรงนี้เลยธุรกรรม10รายการล่าสุดนะครับที่เราได้รับมานะครับคะแนนเราได้รับจากช่องทางไหน มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูนะครับ แล้วก็การถอนเงินที่ผ่านมานะครับผมที่ผมถอนไปแล้วก็ได้เติมเงินให้ดูเนี่ย3วันที่แล้วนะในการถอนเงินนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่2นะครับอ่ะคือการถอนเงินเนี่ยมี 2 วิธีนะทุกคนก็คือมีสกุลเงินของดิจิตอลนะครับที่เป็น Bitcoin Litecoin เป็นสกุลเงินคริปโตนั่นเอง2เนี่ยก็จะเป็นบัตรของขวัญจะเป็น True Money Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆนะสำหรับสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็คือ Bitcoin คริปโตนะครับเป็นโทเค็นเนาะเราสามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราเนี่ยจะทำการถอนสกุลเงินคริปโตอะไรนะครับมีให้เราเลือกเลยนะครับ Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum Tron Zcash Dash นะครับ Cardano BNB USDT Nano แล้วก็ Monero สกุลเงินของแต่ละเหรียญคริปโตเนี่ยจะใช้ขั้นต่ำในการถอนไม่เท่ากันนะครับบางเหรียญก็อาจจะเยอะบางเหรียญก็อาจจะน้อยหรือว่าเท่ากันนะครับสำหรับกระเป๋าคริปโตที่สามารถรับได้ในส่วนของเว็บไซต์นี้ไม่ได้จำกัดนะเราสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเราจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเหรียญคริปโตนะครับเรามาดูที่บัตรของขวัญนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับ Lazada Lotus Shopee Pay Starbucks นะครับหรือว่าของรางวัลอื่นๆ เราสามารถแลกได้เหมือนกันนะครับตรงนั้นนี้ผมก็แนะนำเป็น True Money Wallet แล้วกันเนาะ True Money Wallet เริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับ 27,700 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ 70,000 นะแลกได้สูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับผมประมาณนี้เลยในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่ 2 เหมือนเดิมนะครับก็จะมีการถอนเงินที่ผ่านมานะครับผมได้ทำการถอนเงินนะครับในส่วนของ True Money Wallet 150 บาทนะตรงนี้เลยนะครับรายการล่าสุดนะครับคือรายการนี้นะครับที่ถอนไปนะครับในคลิปก่อนนะครับก็สถานะนะครับผมขึ้นเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเติมเงินนะครับก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับแล้วก็ดูตามต้นคลิปได้เลยนะครับกดเปิดไปเปิดผ่าน Google นะมันจะมีปุ่มให้เราเติมเงินนะครับแล้วเราก็ทำการกรอกเบอร์ wallet ใช้ในการรับเงินได้เลยตามต้นคลิปที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ3ชั่วโมง3วัน 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะในการสร้างการถอนเงินนะครับและก็ได้รับเงินในวันนี้เลยนะครับวันที่ 20 กันยายนนะครับผมต่อมานะครับกระเป๋าเงินของฉันนะครับเมนูต่อไปเลย กระเป๋าเงินเนี่ยก็จะเป็นคะแนนของเราที่เรามีอยู่ในระบบหรือว่าในเว็บไซต์นะครับว่ามีกี่คะแนนแล้วก็จะแปลงค่าเป็นเงินดอลลาร์ให้เราดูนะครับค่าเงินในเว็บเนี่ยจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์ให้เราดูนะเวลาเราถอนเนี่ยเราก็ถอนเป็น True Money Wallet ได้รับเป็นเงินบาทตามที่กำหนดไว้เลยนะครับ 26,230 คะแนนนะครับเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย 2.62 ดอลลาร์นะครับเว็บไซต์นี้เนี่ยผมถอนไปทั้งหมดนะครับ 453.9 ดอลลาร์ทั้งหมดนะครับที่ถอนไปตั้งแต่เริ่มใช้งานนะก็จ่ายจริงนะครับเราข้ามมาดูในส่วนของการใช้งานและก็การทำคะแนนนะครับในส่วนของ Bucksify เนี่ยเราทำคะแนนได้จากตรงไหนบ้างก็คือเมนูข้อเสนอวอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อการทำแบบสำรวจนะครับหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์หากเราเป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถกดเข้ามาทำในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นแบบสำรวจได้เลยนะครับในการทำนะครับก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้น และก็เยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดในเรื่องของการทำแบบสำรวจเลยนะครับเราก็มาเลือกในส่วนของเว็บไซต์ BitLab หัวข้อนี้นะแล้วเราก็กดเปิด BitLab ตรงนี้ขึ้นมานะครับพอเรากดเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการทำในส่วนของแบบสำรวจนะครับแล้วก็จะเป็นหัวข้อในการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำภารกิจนะครับสายแบบสำรวจนะครับกดหัวข้อนี้สายเล่นเกมกดหัวข้อนี้นะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีการดาวน์โหลดแอปต่างๆลงในเครื่องนะครับแล้วก็ทำภารกิจในการรับคะแนนได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการทำแบบสำรวจนะเราก็มาเลือกการทำตรงนี้แทนนะครับเพราะว่ามีแอปให้เราดาวน์โหลดติดตั้งทำภารกิจได้ทั้ง Android ทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Google ในส่วนของ Apple นะครับ iPhone ก็สามารถทำได้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเลือกแล้วก็ทำภารกิจได้เลย 1 คือให้เราดูภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับเราก็ต้องดูให้ดีนะครับมานี้ละกันย้อนกลับมานะมีหลายเว็บไซต์นะครับที่เป็นการทำแบบสำรวจแล้วก็มี Time War อีกหนึ่งอันนะครับที่มีแอปเกมต่างๆให้เราติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับต่อมานะครับเป็นของขวัญรายชั่วโมงนะครับตรงนี้จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆ1ชั่วโมงคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะได้รับตั้งแต่5ถึง12คะแนนวิธีการทำกดดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ทำการแก้ captcha นะมันจะมีให้เราแก้ captcha ก่อนนะครับตรงนี้เราก็แก้ captcha นะครับพอมันขึ้นติ๊กถูกแล้วเนี่ยเราก็กดรับรางวัลด้านล่างนะครับตรงนี้เขาบอกว่าให้เราเลือกทะเลทรายนะนี่ครับทะเลทรายกดต่อไปทะเลทรายนะครับนี่ครับง่ายๆแค่นี้กดเรียกร้องรับคะแนนได้เลยนะครับผมได้รับคะแนนมาที่10คะแนนนะครับแล้วก็บวก XP มา4นะครับนี่คือเมนูการรับคะแนนแบบ1ชั่วโมงนะครับต่อมาการจัดอันดับ Leaderboard นะครับจะเป็นรายวันและก็รายเดือนนะครับสำหรับรายวันเนี่ยก็จะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดหากเราติดอันดับแบบรายวัน1ถึง10นะครับอันดับ1ก็ 10,000 อันดับ2 50,000 อันดับ3 2,500 อันดับ4ถึง10 1,000นะครับอันนี้เป็นคะแนนในเว็บไซต์นะไม่ใช่เงินบาทนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอันดับที่เขาติด Leaderboard รายวันเนี่ยมีประเทศไหนบ้างนะครับมีชื่อใครบ้างนะครับมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้ให้เราดูนะครับมีเกาหลีด้วยนะมีคนไทยติดด้วยนะครับแบบรายเดือนนะครับรายเดือนเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าอันดับ1เนี่ยเขาทำคะแนนไปเท่าไหร่นะนี่ครับอันดับ1 2ล้านคะแนนนะครับอันดับ2อันดับ3เป็นคนไทยนะ4 5 6เป็นคนไทยนะครับ8นะครับเป็นคนไทยนะที่เหลือก็เป็นต่างชาตินะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้คือการจัดอันดับต่อมาการอ้างอิงและรับนะครับอันนี้เป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนทุกคนสามารถทำการเชิญได้การเชิญตรงนี้นะครับไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้บังคับเนาะเพราะว่ามีลิงก์แนะนำทุกคนนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับเราจะได้รับรายได้จากการเชิญเพื่อนเนี่ย 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับก็คือ 10% เท่านั้นนะต่อมาเรามาดูที่ quest นะครับก็คือการทำภารกิจนะครับเป็น quest ประจำวันนะครับก็สามารถทำได้ทุกวันนะครับผมนี่เลยนะครับการทำแบบสำรวจนะครับ10 ครั้งแล้วก็20 ครั้งการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อน 2,500 คะแนนแล้วก็จะได้รับรางวัลที่ 150 คะแนนนั่นเอง แล้วจะมี quest นะครับเป็น quest ตลอดชีพนะครับซึ่งมันทำได้แค่ครั้งเดียวนะสำหรับ quest นี้นะครับทำจบแล้วเราก็จะไม่สามารถทำต่อได้นั่นเองนะครับวิธีการเล่นทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับรวมไปถึงการเติมเงินตั้งแต่ต้นคลิปนะครับที่ผมเติมให้ดู 150 บาทมันได้เงินจริงแน่นอน ใครที่อยากจะคอมเมนต์รีวิวของ Bucksify เนี่ยก็ตามสะดวกด้านล่างได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ